สวัสดีด้วยนะครับ มาแล้วนะครับ M Go Fishing นะครับ โอ้โห ฝนตกหนักมากเลยนะครับ ช่วงนี้นะครับ ก็ไม่ค่อยได้ออกไปตกปลาเท่าไหร่นะครับดูฝนเนาะครับ ก็อันตรายนะครับที่จะ ก็ไม่ค่อยอยากจะออกไปเท่าไหร่นะครับ ผมก็เลยไม่ค่อยได้ทำคอนเทนต์เกี่ยวกับการตกปลาเท่าไหร่นะช่วงนี้ครับก็ดูบรรยากาศฝนฝนฟ้าไปก่อนนะครับ ตามมันนั้นมาเลยนะครับ แหม ตกดีจริงเลยนะครับ ตอนนี้อยู่ในรถนะครับ พอดีมาทำธุระนะครับก็เลย จอดพักก่อนนะครับ ฝนลงนะครับ ยังไงก็ฝากติดตามด้วยนะครับ M Go Fishing นะครับ ก็คอนเทนต์ก็อาจจะมีหลายแนวบ้างนะครับ เที่ยวบ้างดักปลาบ้างนะครับ ตาม สไตล์ M Go Fishing นะครับ ก็ ผมหวังว่าจะได้ผู้ติดตาม เรื่อยๆนะครับ พอมีกำลังใจ นะครับ เดือนนี้ก็ตกดีจริงนะครับ ตกไม่หยุดเลยนะครับ ก็ดูแลสุขภาพกันด้วยนะครับ พักนี้นะครับ